บ่ทันมันไก่ป่ามันตอนก่อน เอาบ่ได้ยังพี่น้องเอ้ยเลาะมาตับทางเห็นนั่นไก่ป่ามันบินออกมาช่องเห็นไข่มันนี่แล้วเฮาก็บ่ได้ตอกมันดอกนี่ดิ นี่ โอ้ หกหน่วยนะ สองสี่หกหกหน่วย นี่มันสิพักไข่เลยนี่ บ่ได้ยังรับเสากันเลย สิเลาะกลับบอนกัน อ๋อมาฮอดบอลมา นายพัดชุน นายอันแบบสิฮะ
เป็นไงมันบ่
จวมปวมเอาอย่าคล้องดอก นั่นก็เฮ็ดได้จักเถื่อ บ่ทันมาทีมงานเฮาเนาะ
ไปจอปอ ไปจอปอตลอดเนี่ย
อืม
เธอข่าวพี่
<coughs> บ่ทันมาบ่พอนั่น
ป่านี่เอาเบิ้ง
ศูนย์บ่ทันเห็นเนาะพวกนั้นเนาะ
นะ
โอ้เพิ่นก็ได้หนูวายตัวหนึงเนาะ
บ่ถือลั่นลังเดียวนี่ถือ
<coughs> ก็ถือแต่ว่า โอ้หนูวายตัวบักใหญ่นี่
ถืออะไรลั่นลังเดียวกลับเป็นเช้า
สองขีด เอาก็
นี่แหละพอได้กินหากินยำแหลกนี่ ไปใช้ที่มัน นอกจากลงเช่ อันนั้นเออรอด พอได้แก่ตลอดอันนั้นไปภายได้ก็พอได้แก่ลงเช่ มันบ่ได้ผิดหวังหมอนะมาผิดหวังก็ลงไปหาหมอนั่นอีก หมอนะผิดหวังลงไปหาหมอนั่นต่ออีกลงไปเรื่อยๆ
มอละมามอละมาผิดหวังมอละมาอกหัก
เออ ผิดหวังแห้งนี่ก่อยลงชวนมาคือว่ามาคืออะ เพชรตำยองเขากันกินป้าคืนเฮ้ย ชุดลำเท่เดียวนี่มาทัวมาเครื่องแตงเดียวนะไป มาแป้งกันได้ไล่ทำที่แขกที่แขกเมื่อไรเดียวเนี่ยทำแขกหาย มาทำค้าเลยกันนี่
ที่มันผ่าน
อ้าวพาดประเพิ่นกันมาได้ยังแล้ว
ในนกกระโดก
โอ้เดี๋ยวกระดกตัวหนึ่งบ่
ไม่ได้ลาบ
เออกินเลยก็กลับได้บาทเลยคนโอ้พอได้นกกระดกตัวหนึ่ง
นั่นเลยพี่อาจารย์
โอ้เครียดจะไปเห็นบางบดบ่จะเว้าบ่
นี่บ่
เออบางบทแหละ
โอ้
มื่อนี้ยกให้พี่เป็นอาจารย์
โอ้ยังก็จะเว้าต้องเฮ็ดบางหนึ่งว่าเจ้านำไปนำไปยังจะเว้านะ
เออคนมาตันให้เขาว่านำไปนำไปอยู่ถ้ำเต่านำไปเป็นคือมันเป็นคือไก่ต้นขึ้นต้นลงต้นขึ้นต้นลงแล้วนำไปนำไปเลยไปพอบางบทตัว
โอ้
เต็มอยู่ในถ้ำอยู่ใส่บ้านเขามีแต่เรือนหลังบางใหญ่เสือ
บางบท บ้านบางบท เว้าทุกที่อีกไป
มีแต่นุ่งสูงขาวเสือขาว
มีอะไรบ่มันใจว่ามีเลยบ่นั่นน่ะ
นี่แหละตัวจริงเลยนะเขาบอกตัวจริงนะ
โอ้คือกับว่ามันลังผู้หูผู้มะลิ
โอ้
อันนั้นแล้วเขาไปใช้บอกให้ว่าบางบทว่าลุงบุญหรือสิ้นหรือบ่ได้กินหรือไปไกลเสือแห้ง
แล้วโลดแล้ว
เนาะ
จมหนึ่งน้ำบุญนี่ก็แล้วโลด
มันเขต เฮาอยู่ด้านนี่ก็ใช่ว่าขี้ช่วยเลยเหรอไก่บ่ว่าไก่ก็ทึกใช่ว่าบ่ได้เนาะ
เนี่ยคู่หนึ่งแล้วโลดเลยพวกนี้ฝ่ายทำบุญ
แม่นๆเลยได้ชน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 
ตีนจมคนยางบ่บ่ได้ใส่ตีนบ่ใส่เกิบมันก็มี
มาพี่
พอเจอเขาต่อไก่ไปเสาอยู่ห้วยเลย
มันหลอด
ฮะ
เอออยู่ห้วยเขาไปเขาไปชลม ก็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  จะเลยแกไอ้เธอจะพอมานั่งทั้งเตอเขานั่งเขา เพิ่งเขาก็โห เอาลกคนมา
จึงจนพรก็มี
ถึงจะพอกับนี้
ต่อจนพร
เออ อ้าตัวซองมือชามมือ เมื่อไรยังเลอะเร็ว
มันบ่แม่นว่าบ่พบสัตว์นกเขาก็ยิงสองบาท คนคนกลุ่มคนกลุ่มไปเลย แล้ว
ชุน เอามาแดงไอ้ชุน
คุณเป็นคนหลัง
ชุน
เอ๊ะ
เอามาแดงเด้อ
นี่นะ
เอาเห็นบ่ คือว่าวันนี้คือว่าจะ
ลงมาตอมหน่อยไปเด้
นี่ส่งนี่
พุดมันเนาะพุดหน่อย
แถวนี้แหละแถวแถวน้ำขับนี่แหละแต่ เห็นแม่มันอยู่
เป็นไปฮะ น่าจะโทษใกล้บ่
ฮะ
พาเติมที่ไปนอนได้นะทุก
ตอนนี้ไปผมพวกเจ้าเมื่อก่อนเนาะว่ามีสัญญาณเขาโทษ
มันหาลักหกลัก
เขาบ่ยอมนะเขาบ่ได้นะ
พักบกใกล้ไปได้ดอก คันออกลัดทางตัวเจ้าพาไป
เด้อขึ้นเส้นลัดเส้นนี้ใส่นี่
เออตามทางเลย
ทางเส้นนี้เนี่ยบ่ไกลนี่
บกใกล้ก็ไปตามทาง
ขึ้นไปใส่กองให้นี่ก็ต้นลงใส่ด้านนั้น
เออ
สาดเหมือนกันลงไปบำบำเลย
ยังไกลอีกออกในทางตัวเจ้าพาไปอยู่พูด
โค้ง
ตามทางเลยเราตามทางอุทัยอ่ะใช่ก็ได้ อันนี้ยังโค้งอยู่ยังออกด้านที่จงฮักที่ไปใหม่
ลบ พ้นพ้น
อันนั้นบ่ได้ออกด้านเนี่ยมันเขาได้ลงเลยเจอทางที่เจ้าพาไปอ่ะ
พ้น เชื่อบ่มี
แม่นแต่ว่า
มีแล้วบ่มันตกคน
นี่
ไปนะไปไปลองนะ
ไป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 
ไปไป
ไปไป
ไอ้ฝนตกน้ำเต็มห้องเต็มห้วยแล้วเดี๋ยวนี้
อืมม่วนแล้ว
แต่มวยแต่มองแห่งมวนแล้ว
มาจับปู
ให้ม่วนแล้วฝนตก
เออ
เออก็ไปแล้วบุญนันจานได้ก็ได้
เออแล้วงานเพราะแล้วมีแต่ถือเงินถือขั้วเพื่อเพื่อเท่านั้นพ่อ
โอ้ยน้ำใช่ไปหลวง
ไปทางนับพื้นไปได้
ไปทางนาพือ
นับพื้นถ้ามันน้ำฝนตกก็จะได้มาทางงานบุญแล้วก็จะได้
โอ้
เหือไปแล้ว
ยฝนยามนี้บ่ได้มา
เออย่ามยังกระยาบาดมันแห้งๆบาดเดียวได้เหตุได้เขาบ่เชื่อได้เดี๋ยวคน หากคนตกเดือนทีเดือนหานี่คอยว่าคือพานเฮ็ดบด บ่แห้ง
ต้องบูเชื่อ
น้ำ
ต้องบูเชื่อพ้นแต่ว่าเอากระปุกลบ
น้ำบ่พอลวง
บ่ ต้องมาบูเชื่อพ้นมันเอากระปุกลงอย่างเป็นของเดือนเจ็ดเนี่ย
เดือนหก เดือนหกดาวลง
เนี่ยคือบูเชื่อเอาลงเนี้ยจะคำบูเชื่อไว้
เจ้าได้เจ้าลงเดือนยังเจ้าเลยลง หกค่อยๆหน่อยนึงเนาะ
โอ้เสียงเธอเอาพักกับแม็กเองอย่างงี้
ผ่านนะ
เออเวลาแกยังโดดดู
โอ้
ขี่ลมมาอือ ให้ดอก
ก้อยหนูหวายพันศูนย์นี่
ข้า คือว่าลงไปกันเลย
โอ้น้ำจนบกเนาะ
หิวนะ ไปบ่ได้แขก
ป้าพันศูนย์ถึงบกเขาเออ
ไม่ขายหรอกยางเขาเฮ็ดลง ลง บ่ได้ไล่ก็ยาเทียวละโต้ก็ยาเช่าดึงมันจะได้กินได้ที่เช้า เนาะ แน่น
เออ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  เออ มาล้มใช่เหรอ
เขาไปอ่านยังอยากจะมานี่ไง
บอกว่าให้บอก เป็นไงบอก อ่า
อืมเจอข้าว
การกินการเปิด
ปล่อยหนูไว้ นี่เรียกว่าลมเนาะ อืมเอาเนาะเนาะเอาเนาะ
รถ
คนมาช้าแล้วมาทีเดียวก็เสียอยากในปีในจำรถบ่ได้นะแบบนี้มาแต่ละปองพักเหนื่อยเนี่ย คนเข้าตู้มาปลูกเอาพาเป็นรถมันนั่นก็ปลูกนั่นแล้วก็น้องเปล่าเด้อ เอาไปเอาอะไรอย่างนี้เนาะ แม่นแต่ว่า ไปปลูกนั่นแล้วมันไปเลยเนาะไปกินนั่นเนาะ มีรถได้ของมีแบบ แล่นน้ำจนว่าตาแตกตาแตนตำหมางัวหมาเที่ยวกัน มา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 
โอเคพอยังครบเอาก้อยเลย
มามากินข้าวกันเด้อ
น้ำคอนเฟิร์มผมกินซ้ำ เอาเลย
ก้อยกระลอก มันก็ก้อยไม่ไหว
ว่าแน่นอน
แม่มือมันเป็นตะกินจังดีนี่
เนาะ
เออมือเปื้อนดำเนาะคอยก็ยังดำมือคอย
ดับแห้ง
มันต้องแข็ง
เดี๋ยวมือ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้ากันกินข้าวแล้วก็สิครับต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องผ่านศูนย์บ่ได้บ่ได้กินก่อยหนูวายอ่ะ
อืม
พี่น้องเพิ่นบ่ได้กินเด้อก่อยหนูวาย
ไหวนะบ่
โอ้
คันทุนน้องคันทุนบ่กินก่อนไหว
อืม
ปลาทูกินเนาะ
เอา กิน
อืม
เออพี่น้องเขานี่แบบไม่ได้บอกคนพวกผู้แค่บักกันว่ะ
คนกูแทบบ่
อืม โอ้
อืมอืม อืม
ไอ้พันคืน
อ๋ออ๋อ
เก็บเก็บยับ
เดี๋ยวเขาเนี่ย
เลย
ไหนมาพอดีเนาะ อืม เขาจะ
พระเจ้า
อืมเข้าใจเข้าใจหมด
นี่น้องพันเต็งมาห้ามวิ่งเขาจ่าเนาะเออพันเต็งกระตอบเนาะ นี่
พระเจ้าว่าน่ะ
อืม
ปลาจังไรลิ้น
อืมเหนียว
เหนียวเหนียวแห้งเต็ม
อ่ะ ไปถึงนอนไก่พาดทุนไม่ได้อาบน้ำเว้ยย่างกายกับไรสามมือ เขายังใกล้เขาคุดน้ำสาง เขาตักอาบ
นอนไปนอนมา บ่หนาวก็นอนไปนอนมันเลย เนาะ ปานบ่ถึงเจ็ดมือเราเว้นเราปาก
นอนบ่ได้รับเด้อบ่ได้อาบน้ำเด้อ
โอ้
โอ้ย
เหนียวโตเด้อ มันอย่างว่าวล็อกอ่ะ เนาะ
โอ้ยมาลบเลยเหรอ อยู่ต่อบ่เลยครับมันเนี่ย
ครับ
โอ้ย
ผูกไปก็บ่อยู่แล้วมัน
มันนี่นะอืม
เบิ่งคักแล้ว อยู่ไปก็คือเก่านั่นแหละ
อยู่ไปก็ไล่ค่า
อืม
เขาเอิ้นว่าลงเฮือนบ่ถึงยาม
อยู่ไปลำลุกมันหิวกลับเข้าไป
เขาบ่ตกอยู่ลีแล้วบ่ตกไป
เอ้ยว่านี่จะตกนี่
ผมดูเขาตั้งแต่บับบับเนี่ยเขายันว่าอยู่แล้วอยู่ต่ออยู่แล้ว
โอ้ เนี่ยมันขึ้น
เมื่อขึ้นแล้ว
เดี๋ยวมาชวนนะมึง
ขึ้นกับบ่ได้เมื่อดอกเขาฝนตกบ่ได้เมื่อ
อื่นเศร้า
อืมเขาเอิม
อืม
อื่นก่อนแล้ว
ไม่จะแจ้ง ออกรถ
ฮะกินได้ทุน
อืม
กินมันอิ่มนะเอาเหรอ
ฮะ
ก็
นั่งอยู่ไหน
พอละ
อืม
อ่ะเห็น สดๆอันนั้นมัน จะเก่าจะพัดพื้นเฮ็ดเนาะ
อืม
แห้งนะ
เราหนามมักเออหนาม
มาจ้า
อยู่ว่ากินเนาะ เลือกเลยเหรอ เป็นตาได้ก็บ่ได้ เฮ้ยบ่ต้องลาบ
โอ้
ฮะ
โดน
ใส่เอาไว้มั้ง
หมด แกงมาคืน
น้ำทีมันคุ้ม
เอาชน เจ้าขับรถไทยจะหน่อยหนึ่งใช่ป่ะใครมันจะเป็นยัง
ไข่มันนะแม่
หันใจบ่ได้
ห่วย ฮะ
หันใจบ่ได้ ไข่มันใหญ่พวก
ไข่ยังไข่นูวาย
เออ แก่หรือว่าเนอะมันเลยว่าเลย
โอ้มันเลยเลย
อ้าวยังดอก
เอากินน้ำกัน
เอาแล้วมันจะเมาเอ้ย
เมาผู้เดียวกับบ่ได้ได้เมาผู้เดียวเมานำกันนะ
แม่ได้เอารถไถเขาเขาป่าได้
อืม
หามือเมื่อได้มือ
อืมอุดัยหัว อืมมันงามเนาะ อืม อืมจะบะ ได้ใช่ เห็นมั้ยเลยอ่ะ หรือว่าพวกเจ้าสิง่ายบ่ ฮะเพิ่นสิง่ายบ่พวกเจ้า
โอ้ย
<laughs> หยาดวะ
ยอมแล้วยอมแล้ว นี่
เอาพี่น้องเฮากินข้าวกินน้ำเฮาเก็บขี้เหงื่อเรียบร้อยเกี่ยมเครื่องเก็บของสิครับทีมงานเฮาไปไปเอามังได้ไก่พวกไปเอามังได้ไก่เฮาจะน้อยเฮาสิ ไทยกลับจะน้อย